ไปเทดินแล้วกลับมาครับพี่น้อง เอามาลุ้นกันในการข้ามสะพานครับ <laughs> ดีที่มีราวข้างครับ ก็แม่นดังแคกเนี่ยแสดงว่า <laughs> ไปผิดท่าครับ <laughs> นี่คือการข้ามสะพานนะครับ เฮ้ย ไปได้แล้ว เอา สวัสดีและก็ทักทายครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและก็ทางเพจครับ กระผมใจเอก หนุ่มต้นคนบอกคนจาครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ อันนี้อยู่หน้างานของอำเภอหัวตะพานครับพี่น้อง หน้างานอยู่อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บ้านคำพระนะครับ ตอนนี้ทำการแล่นลูกรัง ปูหลังห้วย โอ้ ถอยขึ้นไปยุ่งสูงพุ้นล่ะ อันนี้กองหินเฮาสต็อกไว้นะครับ ก็นี่เอาคันนี้มานะครับ เอาคัน SY 1354-9 นะครับ อาจารย์กีเป็นคนมาตักนะครับ โอ้ อยู่สูงครับ เบิ่ง เดี๋ยวผมพาย่างขึ้นไปเทิงๆ ก็สิบ่ได้ใส่หลายดอกนะครับ อึ๊บ โอ้ ขึ้นยากแน่หน่อย ต้องสอบถามก่อน เป็นยังไง ดีปะ
เสียว
ฮะ เสียว <laughs> หวาดเสียวครับ เอาหม่องลงกะลงยากครับพี่น้อง หม่องลงกะลงยาก ทางถอยเข้าไปกะพอแต่หลุมรถครับ ข้างซ้ายก็น้ำ ข้างขวาก็น้ำครับ หนึ่งตัก สองตัก เอา มันน่าจะเกินสามตัก สี่ตักดอก ใส่หลายบ่ได้ครับ เอา ได้สามแล้ว อีกตักหนึ่งก็พอครับ ใส่หลายบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าหลังคูนี่ประมาณ 3 เมตรครึ่ง 4 เมตร บ่น่าจะเกิน ไปแล้ว ติดตามชีวิตหนุ่มหลิวครับ หลิวเตะหัว <laughs> หลิวเตะหัวครับ บ่แม่นหลิวเตะหัวเด้ ทีมงานน้องไส้ครับ ขับรถให้ เอา ถ้าคุณบ่าวอีทมาแล้ว ข้ามสะพานมาแล้ว ข้ามสะพานมาแล้ว เดี๋ยวไปนำเพิ่นดีกว่า ไปนำเนี่ย โอ้ มา
นั่งเลยวะ
นั่งเลย ไอ้ตัว แค่เราขึ้น เอา กระจกนี่ก็แตกครับ กลับจากบ้าน เอ้ย กลับจากงานนี่แหละ อันนี้คือผลของลวดสลิงนะครับ หลุดมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมทำการสั่ง ใกล้สิฮอดมื้อสิเมือบ้านก่อน โอ้ เป็นการขับที่เก่งที่สุดนะครับ ห้ามตก ห้ามเหี่ย โอ้ พอชีวิตฟ้าวเหยียบออกเลย ย่านตก ย่านตก โอ้ ดีแต่รถมีแนวพับกระจกครับ เอาตุ๊กตาออกแล้วนี่วะ นี่ครับ ดูหน้างานก่อน โอ้ กระจกกระไล่ครับพี่น้อง อาจจะเบิ่งบ่เห็นดีปานใดละ หน้างาน ฝั่งขวาก็เป็นห้วยนะครับ อ๋อ นี่ครับ นี่คือหม่องเทครับ หลังคูห้วยพี่น้อง มันสมควรเที่ยวละ 500 วันนี้มันขับยากกระโดดครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็น้ำนะครับ เอา พาลงไปเบิ่งตอนถอย เบิ่งการถอยกันพี่น้อง <laughs> ถ้าถนนมันแข็งนะครับ ก็สิบ่ว่าหยังดอก ถนนเนี่ย อู้ ป่า มันคือดินที่ขุดขึ้นจากห้วยครับ ลอกห้วยมา แล้วก็เอาขึ้นมาไว้ ตากไว้ มันก็บ่ทันแห้งปานใดครับ ใส่หลายบ่ได้ เพราะว่าใส่หลายก็ มันโลมครับ มันยุบนะ ภาษาไทยนะครับพี่น้อง <laughs> ติดตามชีวิตการถอย ถ้าใจลอยละเมอออกคลองไปคลองอื่น ถึงกับตกครับ <laughs> เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ คันยุบกะบ่ต้องบืนหลาย ดึงเอา ดินแห้งบ่ได้ครับ เพราะว่าสองฝั่งมันเป็นน้ำหมดเลย อันนี้คือไอ้หนุ่มหลิวเตะหัว <laughs> หมอหลิวเตะหัวครับ เปิดไฟใส่ให้ยังล่ะ โอ้ย ยายนักดนตรีเล่นหลายตี้พวงมาลัย <laughs> ต้องใจเย็นครับ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆ เร่งถอยดีๆ โอ้ ลึกเหมือนกัน ไปที่เขาฮอดครับ ระยะทาง 2 กิโลพี่น้อง ผมเทอยู่นี่เนี่ยครับ ระยะทาง 2 กิโล ต้องทำแบบนี้ โอ้ เป็นเรื่องยากคือกันดิ สมควรสิได้เที่ยวละจัก 500 พุ้นละ <laughs> รถไถก็หวาดเสียว <laughs> ช่างเข็มครับ ผิดพลาดไม่ได้นะครับ ผิดพลาดคือลงน้ำ ฝั่งพุ้นก็น้ำครับ ฝั่งนี้นี่น้ำลึกอยู่ประมาณจัก 4 เมตรครับพี่น้อง น่าจะ 4 เมตรได้อยู่ ห้ามเบลอ ห้ามเผลอ อันนี้เป็นหน้างานที่หวาดเสียวครับ หน้างานที่โหดร้าย <laughs> กันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วครับ เอ้า ก็จำเป็นต้องเฮ็ดครับ จำเป็นต้องสู้คือเก่า ต้อนรับทีมงาน ถอยไปไกลเถอะล่ะ ไปเก็บมาแต่พุ่นบ่ ช่างเข็มทำการเอาฝานไถ ไถแล้ว เหลือระยะทางนี่อีกประมาณจัก 200 เมตรนะครับ ถ้าพ้น 200 เมตรนี่ไปก็คงจะโอเคครับ เพราะว่า 200 เมตรนี่มันเล็กครับ หม่องนี้บ่แม่นทีมงานเฮาเป็นคนขุดนะครับ ให้รถอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เพิ่นมารับช่วงต่อมาขุดให้ แล้วก็ใส่หลังคัน เอาจริงๆ ก็อยากน้อยอยู่จังซี่นะครับ เอาให้เป๊ะตามมันนี่เลย มันก็ผู้เฮ็ดก็เลยเป็นเรื่องยากไปนำ เอา เบิ่งบ่าวอีทมาก่อน ถอยมาแล้ว ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดแม้แต่หน่อยเดียว ถอยให้ตรงนะครับ ถ้าถอยไม่ตรงนี่มีโอกาสนะครับ เล่นน้ำ <laughs> ดินก็บ่ได้ใส่หลายพี่น้อง ใส่น้อยๆนะครับ สามสี่ตักพอ <laughs> เอา อีกแล้ว อีกแล้วก็เอาเลย แอร์ก็ตายครับ นั่นนี่ ตายหมู่บ้านนี่ว่าซั่น โอ้ย มีแต่แนว <laughs> เดี๋ยว โอ้โห คือตบคักตบแน่นะ เอา ขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม